ไม่เคยเจอทองเป็นเท่านี้คล้ายกันสร้อยทอง
นี่มูลค่าทั้งตัวเท่าไหร่คุณอเล็กครับ
อันนี้ก็ประมาณล้านกว่าบาท อันนี้700,000ครับนาฬิกานี่150,000
150,000
วงนี้45,000วงนี้66,000 อันนี้ก็200,000กว่า
ฮะ เนี่ยฮะ อุ้มไปเลยฮะ
Investment Master รับปรึกษาจัดหาเงินทุนธุรกิจจากนักลงทุนและสถาบันการเงิน
ไปไหนมา
พบกับ Kong Story กูนี่มีปัญหากับสุวรรณภูมิมาก
พี่ไปไหนมา
พูดเลย โอ้โหเดี๋ยวเช็คอินได้ไหมย่องมาดีครับ
น่ะไปไหนรออีก
นี่มาลาวมาเจอคุณอเล็กกับพี่ช้างเหมือนเดิม นี่พี่ยุทธจะเจอไฮไลท์ มีทองท่อนหนวดกุ้งนอนสะดุ้งจนเลือนไหว เพิ่งกลับมาจากสปป.ลาววันนี้มีเรื่องมานำเสนอฮะ
ครับผม
มีเงินนับเป็นน้องมีทองนับเป็นพี่ไหนขอดูทองหน่อยขอดูทองหน่อย
นี่เห็นที่เส้นถนนกุ้ง
นอนสะดุ้งจนเรือนไหววันนี้จะมาแชร์เรื่องการดูทองฮะเพิ่นไปร้านทองมาเขาบอกเอาไว้ว่าเวลาดูทองเนี่ย1
ครับ
บาท2 บาท3 บาทเนี่ยเขาให้ดูที่ตะขอใช่ไหม
ใช่
ของพี่กี่บาทของพี่กี่บาท
ของผม2 บาท
2 บาท ของผม3 บาท
โห
ตะขอใหญ่ต่างกันปะ
ใหญ่ใหญ่
อ๋อแต่เคยเห็นไหมตะขอ30 บาท
เดินจับ
ขายกัน ให้ทายกี่บาทมีคนใส่จริงไหมคุณอเล็ก
อันนี้20 บาท
มีกี่บาท
30 บาท
30 บา
30 บาท
ทสร้อยทอง
ราคา
ราคาเท่าไหร่อะ
ถ้าเป็นเงินไทยตอนนี้ก็700,000 บาท
700,000 บาทเฮ้ยเขาใส่กันได้ไหม
ใส่ซื้ออันนี้ซื้อขายกันเป็นเรื่องปกติ ถูก
ฮิปฮอป
อันนี้20 บาทเฮ้ยเมืองไทยมีป่าวะเคยเห็นป่ะ
ไม่เคยนะใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ไม่เคยคนใส่
ไม่เคยคนใส่แล้วขายป่ะไม่มีไม่มี
เต็มที่ก็ 5 บาท
ไม่มี
เต็มที่ก็5บาท10 บาท
คุณอเล็ก หนัก หนักคอมีใหญ่กว่านี้ไหม
มีเขาเคยตีเส้นใหญ่สุด200 บาท
จริงๆแล้ว คนลาวนิยมใส่ทองไหม
คนลาวนิยมใส่ทองเป็นเรื่องปกติเลยเพราะว่าการใส่ทองมันหมายถึงว่าการโชว์
ฮะ
status เนาะหรือว่าการเบิ่งว่าเจ้ามีเงินเป็นการให้บงทองนี่ยังเป็นตัวซี้วัดเรื่องของความมีเงินความมั่งคั่งคนลาวยังคิดว่าการมีทองดีกว่าการมีเงิน
อ๋อ อ๋อการมีทองดีกว่าการมีเงิน
แต่
แล้วก็เป็นการสะสมเงิน
ฮะ
การก็ไปสะสม
ไปในตัว ซื้อสะสม
ซื้อสะสมซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
สินสอดการให้สินสอดการให้อย่างเงี้ยเขาจะเรียกเป็นทอง
อ๋อไม่เรียกเงิน
มัน
เงินก็มี
จะเป็นส่วนหนึ่งแต่ทองจะเป็นหลัก
แต่งเมียทีนึงต้องใช้ทองกี่บาท
เมียคนที่เท่าไหร่ครับ เพราะว่าคนทั่วไปประมาณ5 บาท10 บาทเริ่มต้น
5 บาท10 บาทแล้วตอนคุณอเล็กแต่งนะครับ
<laughs> ตอนผมแต่งก็ทอง199 บาท
199 บาทกิโลอ่ะ
โอ้โห
จริงไหมที่เขาบอกว่าทองที่ว่าใหญ่ไม่ใหญ่ให้ดูที่ตะขอใช่ไหม
มีส่วนหนึ่ง
อ๋ สวยป่ะพี่ลองใส่ดิ
โอ้ยใหญ่ไป
เข้ากันได้ป่ะวะ
ปั๊บ
จัดเต็มเลย
ก็ไปไงเสียร้านทอง
ชุดใหญ่
โอ้โห
ถ้าจะใส่ทั้งที
ของ
จริงมันขาดอะไรครับมันขาดแหวน
แหวนครับแหวน
โคตรเสียเสีย
โอ้โห นี่มูลค่าทั้งตัวเท่าไหร่คุณอะไรครับ
อันนี้ก็ประมาณล้านกว่าบาท
เสียครับอันนี้700,000
อันนี้700,000ครับ
อันนี้ฮะนาฬิกา
นาฬิกานี่150,000
150,000
วงนี้45,000อันนี้60,000อันนี้ก็200,000กว่า
อุ้มไปเลยฮะ พี่ยุทธเป็นไงครับหลังจากใส่แล้วเห็นพี่ยุทธใส่ทั้งแบบ สร้อยทองอันใหญ่
คือวันนั้นทั้งตัวผมเนี่ยคุณเล็กบอกว่าประมาณล้านกว่าบาท
1 ล้านบาทใครปกติบอกว่าไม่เคยเห็นแล้วกันคนแถวบ้านไม่มีใส่สร้อยทอง30 บาท
ไม่มีเลยว่ะ
หรือถ้าอยากใส่ก็ไม่รู้ซื้อที่ไหนป่ะ
ใช่30 บาทต้องสั่งทำ
30 บาทต้องสั่งทำ
ผมว่านะ
แถวบ้านเรามีป่ะ
ไม่แน่ใจอ่ะน้อยล้านดีกว่าพี่
ต้องมีคนกล้าซื้อแล้วต้องมีคนกล้าใส่ด้วยตามความนิยมแล้วกันความเชื่อของสปป.ลาวเขาแต่งตัวสวยไงเขาแต่งตัวผ้าซิ่นผู้หญิงผู้ชายเขาใส่ชุดประจำชาติของเขาแล้วเขายังรู้สึกว่าชอบที่จะใส่สร้อยคอทองคำเป็นเครื่องประดับเหมือนกับบ่งบอกความมีตัวตนบ่งบอกความมีฐานะ
ครับ
ซึ่งใส่ทอง 20 บาท 30 บาทเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องปกติของเขาไปคุยคุณอเล็กซ์มาเขาบอกว่าเขานิยมที่จะเก็บเงินสดไว้ที่บ้านหรือของที่มีค่าไว้ที่บ้านก็คือไม่เก็บเงินสดก็เก็บทองแล้วทองมันมีมูลค่าแล้วเขาสามารถแลกเปลี่ยนสามารถเทรดได้ปีใหม่ๆก็เปลี่ยนใหม่ได้ซึ่งทองของเขาแตกต่างจากบ้านเราเผื่อว่าพวกเราเองจะทำธุรกิจกับสปป.ลาวทองของเขา 99% แต่ทองบ้านเรานี่ประมาณ 96-97% ผมก็ถามว่าแล้วมันต่างกันยังไงเขาบอกสิ่งที่ต่างคือสี
ใช่ 96 97%
อันนี้อันที่1นะอันที่2พอทอง 99% แล้วเนี่ยมันก็จะอ่อนพออ่อนเลยคือสามารถแกะลวดลายได้มากยิ่งขึ้นแต่นี่เป็นความท้าทายนะฮะที่พวกเราเองจะทำธุรกิจกับพี่น้องสปป.ลาวเนี่ยจะได้รู้ว่านี่คือความเชื่อนี่คือวัฒนธรรมนี่คือค่านิยมของเขาซึ่งของบ้านเราเนี่ยก็เป็นความท้าทายอันหนึ่งก็คือว่าหลายๆคนก็อยากที่จะมั่นใจอยากที่จะบ่งบอกความเป็นตัวตนความมีฐานะของเรา
คุณเล็กใช้คำว่าแบบโชว์ status กันว่าใครมีหรือใครไม่มีอะไรเงี้ยจะวัดกันโดยทองเลย
คือโชว์สารภาพทางสังคมของบ้านเราก็อาจจะมีการถือกระเป๋าดูนาฬิกา ดูเครื่องประดับดูอัญมณีซึ่งหมายความว่าสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นที่สปป.ลาวก็ได้ก็เป็นโอกาสของพวกเราละกัน
ที่เรื่องนี้มาต้องมาคุยกันเลยพี่ก้องร้านทองที่ลาวเนี่ยคนเยอะมาก
ครับ
ขยายฐานลูกค้าลดปัญหาสินค้าค้างสต็อก Bartercard เครื่องมือช่วยธุรกิจ SME สนใจติดต่อได้ที่ Line @RYNX Bartercard
เป็นสิ่งที่ผมประหลาดใจมากคือร้านทองทำไมที่สปป.ลาวคนเข้าเยอะขนาดนี้เขามาเที่ยวห้าง
หนึ่งก็ร้านเราเปิดมา 36 ปีแล้วเป็นร้านที่ถือว่าที่ยอมรับน่าเชื่อถือการซื้อทองมันเป็นการดูแลลูกค้าระยะยาว เขาซื้อมาเขาไม่มีหรือว่าเขาต้องการเปลี่ยนเป็นเงินสดเขาก็ต้องมาเปลี่ยนได้แล้วรู้สึกสบายใจเราเหมือนว่าไม่ได้โดนเอาเปรียบก็เหมือนว่าเราจะ ชีวิตลูกค้าหรือว่าบริการลูกค้าเหมือนค้าขายให้กับญาติงั้นทุกคนก็เหมือนกับญาติเรา
แต่สิ่งที่สำคัญคือลายที่เนี่ยไม่เคยเห็น
ใช่ครับใช่
วิจิตรแบบงงด้วยไซส์ นี่มีให้เลือกนะครับ
ก็จะมีลายที่เป็นเขาเรียกบอกว่าลายที่คงกับวัฒนธรรมลาวตามที่เป็น traditional เป็นวัฒนธรรมลาวเลยกับผ้าซิ่น
อ๋อใช่เห็นแม่หญิงลาวใส่ผ้าซิ่นกันทุกคนเลย
ใช่ครับอีกดีไซน์หนึ่งที่เราพยายามบิวขึ้นมาก็เป็นลายที่ว่าใส่กับ พวกeveryday use หรือว่าอะไรที่เป็นใส่ได้ทุกวันเป็น casual มากขึ้น
คุณอเล็กมีกี่สาขานะครับแบบนี้
ปัจจุบันนี้ร้านเรามี 7 สาขาแล้วก็มีตัวแทนอยู่ 60 สาขา
มีแบบนี้ 7 สาขา มีตัวแทนอีก 60 สาขา
ยืมเงิน
พอยืมเงินปุ๊บไม่มีเลย
พี่ชาย จริงแล้วผมมีพี่ชายคนหนึ่งที่มาพลาดจากกันเมื่อ10 กว่าปีแล้ว
อันนี้พอดีเป็น souvenir จากทางร้านให้ฝากให้คุณก้องกับแฟน
โอ้ขอเปิดได้ไหม
ได้เลยครับได้
กินฟรีเที่ยวฟรี มีของฝากอีกมาไปแล้ว
เป็นฝากให้ลูกครับ
อ๋อฝากให้ลูก โอ้ยอาคินโชคดีจังเลยลูกนี่เป็นลิงนะเป็นลิงโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับ